สวัสดีครับทุกคน เข้าสู่ภาคเรียนที่ 2 ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กันแล้วนะครับ สำหรับเนื้อหาของภาคเรียนนี้จะเกี่ยวกับกรุงรัตนโกสินทร์ทั้งหมด ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มต้นกันด้วยเรื่องการสถาปนารัตนโกสินทร์กันก่อนนะครับ
นักเรียนคะ เราก็มาถึงพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยกันแล้วนะคะ เดี๋ยวนักเรียนตั้งแถวตามครูเข้าไปด้านในอย่างเป็นระเบียบนะคะ
ก่อนที่จะตามคุณครูและเพื่อนๆเข้าไปด้านใน เรามาทำความรู้จักกับพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยให้มากยิ่งขึ้นในช่วงนี้ชี้แนะกันก่อนครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยเกิดจากแรงบันดาลใจของผู้สร้างสรรค์กลุ่มหนึ่งนำโดยอาจารย์ดวงแก้วพิทยากรศิลป์ภายในมีการจัดแสดงหุ่นไว้เป็นชุดๆ เช่น ชุดพระอภัยมณีของสุนทรภู่ ชุดสมเด็จพระปิยมหาราชกับการเลิกทาสเป็นต้น พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยแห่งนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
บริเวณที่เรายืนกันอยู่นี้คือห้องจัดแสดงหุ่นพระบรมรูปของพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีค่ะ
น้องๆยังจำกันได้ไหมครับว่าพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีมีกี่พระองค์ และมีพระนามว่าอะไรบ้าง เรามาทบทวนกันสักเล็กน้อยในช่วงนี้ชี้แนะนะครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
พระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมี 9 พระองค์ด้วยกันคือ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่ 2 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลรัชกาลที่ 8 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชรัชกาลปัจจุบัน
คุณครูคะ ราชวงศ์จักรีก่อตั้งขึ้นพร้อมกับกรุงรัตนโกสินทร์ใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ แล้วหนูรู้ไหมคะ ว่ากรุงรัตนโกสินทร์ก่อตั้งขึ้นมาได้อย่างไร ไม่ทราบค่ะ คุณครูช่วยเล่าให้หนูกับเพื่อนๆฟังทีนะคะ ในช่วงปลายสมัยธนบุรีได้เกิดกบฏพระยาสรร พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ขณะนั้นยังดำรงพระยศเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ภายหลังที่ได้ทรงเลิกทัพกลับจากกรุงกัมพูชา เพราะในกรุงธนบุรีเกิดการจลาจล หลังจากสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ปราบกบฏพระยาสรรแล้ว บรรดาขุนนางน้อยใหญ่ทั้งหลายก็พากันอ่อนน้อมยอมสวามิภักดิ์ เรียกร้องให้แก้ไขวิกฤตการณ์ พร้อมกันนั้นก็พากันอัญเชิญให้พระองค์เสด็จขึ้นครองราชสมบัติ เป็นพระเจ้าแผ่นดินไทยสืบต่อไป เมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 เป็นรัชกาลที่ 1 แห่งราชวงศ์จักรี หลังจากนั้นได้ทรงสร้างเมืองหลวงใหม่ คือกรุงรัตนโกสินทร์ หรือกรุงเทพมหานคร ขึ้นบนฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงข้ามกับกรุงธนบุรี สาเหตุสำคัญที่ทรงสร้างได้แก่ ปัจจัยทางด้านการป้องกันประเทศ เนื่องจากกรุงธนบุรีมีแม่น้ำเจ้าพระยาผ่ากลาง เป็นเมืองอกแตก ข้าศึกสามารถยกทัพเรือเข้ามาถึงกลางเมืองได้ง่าย ต่างจากกรุงเทพที่มีแม่น้ำโอบรอบทั้งทางทิศเหนือ ทิศตะวันตก และทิศใต้ ส่วนทางฝั่งตะวันออกเป็นที่ราบลุ่มกว้างใหญ่ นับเป็นชัยภูมิที่ดีในการป้องกันข้าศึก อีกทั้งเมื่อเปรียบเทียบลักษณะทางภูมิศาสตร์แล้วพบว่า พื้นที่ฝั่งธนบุรีถูกกัดเซาะจากกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากมาทางเหนือ ทำให้ตลิ่งฝั่งนี้ทรุดตัวและพังทลายรวดเร็วกว่าฝั่งตะวันออก ปัจจัยสำคัญอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ย้ายเมืองหลวงมายังกรุงเทพมหานคร คือปัจจัยทางการพัฒนาบ้านเมือง พื้นที่ฝั่งธนบุรีมีจำกัด มีวัดขนาบวางอยู่ทั้งสองด้าน มีการใช้ที่ดินหนาแน่นมาก ทำให้การขยายตัวของเมืองเป็นไปได้ยาก ในขณะที่ฝั่งตะวันออกเป็นที่นา สามารถขยายเมืองได้ง่ายกว่า นอกจากนี้ กรุงเทพมหานครยังมีที่ตั้งที่เหมาะสมกับการติดต่อค้าขายกับต่างชาติ เพราะอยู่ใกล้ปากอ่าวไทย ที่กรุงรัตนโกสินทร์เจริญรุ่งเรือง และอยู่ยืนยาวมาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็เพราะมีที่ตั้งที่เหมาะสมอย่างกรุงเทพมหานครนี่เอง ใช่แล้วค่ะ แต่นอกจากจะมีที่ตั้งที่เหมาะสมแล้ว ยังมีปัจจัยอื่นๆ อีกนะคะ ที่ทำให้กรุงรัตนโกสินทร์มีความเจริญรุ่งเรือง คือปัจจัยด้านผู้นำ ผู้นำของไทยได้แก่ พระมหากษัตริย์ เจ้านาย และขุนนางในแต่ละรัชกาล ได้มีส่วนสำคัญในการสร้างความเจริญ ความมั่นคงทางการเมือง และเศรษฐกิจตลอดมา การสร้างความมั่นคงทางการเมืองนั้น ได้กระทำกันมาตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ผู้นำของไทยได้ทำสงครามเพื่อป้องกันรักษาบ้านเมืองจากผู้รุกราน และได้ขยายอำนาจไปยังรัฐใกล้เคียง และในสมัยต่อมาที่ต้องเผชิญกับการขยายอำนาจของชาติตะวันตก พระองค์ได้ดำเนินการรักษาเอกราชของชาติ โดยการเจรจาผูกมิตรกับชาติตะวันตก และเมื่อมีปัญหาการสู้รบเกิดขึ้น เช่นปัญหากับฝรั่งเศส ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ได้ดำเนินการเจรจาผ่อนปรนทางการทูตเป็นหลัก ผ่อนปัญหาหนักให้เบาลง จนสามารถรักษาเอกราชไว้ได้ ส่วนความเจริญทางด้านเศรษฐกิจนั้น พระมหากษัตริย์ทรงส่งเสริมการเกษตรและคมนาคม โดยการขุดคูคลอง มีการส่งเสริมการค้าขายกับต่างชาติ ทั้งกับประเทศเพื่อนบ้านและชาติตะวันตก ส่วนการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้แก่บ้านเมือง เห็นได้ชัดเจนในสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ทรงให้ไทยเข้าร่วมกับฝ่ายพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่ 1 เมื่อฝ่ายสัมพันธมิตรเป็นฝ่ายชนะ ทำให้ไทยมีโอกาสเจรจาแก้ไขสนธิสัญญาไม่เท่าเทียมกันที่ทำกับต่างชาติมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 นอกจากปัจจัยด้านผู้นำแล้ว ยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมความเจริญของกรุงรัตนโกสินทร์ นั่นก็คือปัจจัยด้านสังคมและวัฒนธรรม เนื่องจากพื้นฐานของสังคมไทยเป็นสังคมที่มีความสงบสุข ผู้คนมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แม้จะมีคนหลากหลายเชื้อชาติ ศาสนา แต่พระมหากษัตริย์ทรงอุปถัมภ์ชนทุกศาสนาและทุกเชื้อชาติอย่างเท่าเทียมกัน จึงไม่มีปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนในสังคม ทำให้สามารถพัฒนาความเจริญด้านต่างๆ ได้อย่างต่อเนื่อง
ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันก่อนนะครับ เรามาฟังคำอธิบายเพิ่มเติมกันนะ น้องๆ ครับ วันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้ว ไว้คราวหน้าเรากลับมาหาคุณครูและเพื่อนๆ ที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยกันต่อนะครับ สวัสดีครับ